เราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไมเราเข้า buy หรือเข้า sell ณจุดจุดนั้น ถ้าเราตอบไม่ได้ อย่าเข้าออเดอร์เด็ดขาด เราไม่จำเป็นต้องเอาร้อยวิชาครับ แต่ของโค้ชนะฮะเราจะใช้แค่ เจ็ด ปัจจัยหรือ เจ็ด เทคนิคในการทำกำไร ส่วนใหญ่แล้วไม่เกิน สี่สิบห้า วัน คนจะได้กำไรเกิน หนึ่งพัน เหรียญทำไมถึงบอกว่า สี่สิบห้า วัน ตั้งแต่เป็นโค้ชสอนคนแบบ coaching private แบบนี้ ยังไม่มีใครครับที่เกิน สี่สิบห้า วันเขาได้ทุนคืนที่เหลือคือกำไรกำไรกำไรทั้งหมดเลยโค้ชฟาอีทน่ะสี่วันใช่ไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญเติมเงินแค่หมื่นเดียวใช่ไหม หนึ่งหมื่นแต่เขาปั้นจาก สามร้อย กว่าเหรียญเริ่มมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญถือว่าเร็วที่สุดแล้ว
ไม่เคยเทรดไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่ามันยากนะคะ หลังจากเข้าเรียนคอร์ส วี ไอ พี กับโค้ชกอล์ฟนะคะทำกำไรไปมากกว่าพันเหรียญแล้วค่ะ
โอ้โห โอเค
ก็ตามติดตามโค้ชกอล์ฟมาสำหรับเทรด Forex นะคะเพิ่มจากพอร์ตร้อยเป็นห้าร้อยหกร้อยแล้วค่ะ
ว้าว
จริงๆ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้นะคะ แล้วก็ทำเงินทำเงินทำเงินได้ทุกวันนะคะ ต้องมาเรียนคอร์ส Super วี ไอ พี ค่ะ
อ๋อ
ก็ไม่เคยเทรดนะคะ พอเข้ามาเทรดกับโค้ชกอล์ฟเนี่ยค่ะก็สามารถสร้างกำไรแล้วก็สร้างเงินรายวันได้ปัจจุบันนะคะปั้นพอร์ตจากร้อยเหรียญเป็นหกร้อยเหรียญได้แล้วค่ะ
ว้าวนะก็เกือบ สองหมื่น บาทนะ
ณปัจจุบันก็ทำกำไรแล้วก็ทำเงินได้ทุกวันค่ะ
ว้าว
บอกเลยว่าครูเขาสอนดีมากนะคะคอร์ส วี ไอ พี นะคะ อยากเรียนเชิญนะคะ ถ้าเกิดอยากทำเงินทำเงินแล้วก็ทำเงินนะคะ
เริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ เข้ามาเรียนรู้ในคอร์ส วี ไอ พี เก็บกำไรเริ่มจาก ยี่สิบ เหรียญ ปัจจุบันวันละ เจ็ดสิบ เหรียญ พอร์ตทุกวันเลย
ว้าว
สวัสดีครับโค้ชฟาอีนะคะฟาอีก็เป็นอีกหนึ่งในนักเรียนที่เรียนกับโค้ชกอล์ฟนะครับในห้อง Super วี ไอ พี นะครับผมต้องบอกว่าโค้ชกอล์ฟสอนดีมากๆเลย
ผมนะครับยินดีนะฮะที่จะส่งต่อความสำเร็จให้กับทุกๆคนนะครับขอเพียงแค่เปิดใจเข้ามานะฮะแล้วก็มารับรู้นะครับสิ่งดีที่มันสามารถทำให้พวกเราฮะมีเงินนะฮะมีรายได้แบบเป็นวินาทีกันเลยทีเดียวปลอดภัยทำกับมืออาชีพทำกับคนที่มีประสบการณ์ยังไงก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่แล้วเจอกันให้ได้นะครับบ๊ายบาย